เดี๋ยววันนี้นะครับเราไปดูผลทดสอบกันว่าเลนตัวไหนเนี่ยมีคุณภาพถึงในระดับอโปโครมาติกกันบ้างครับจากตอนที่แล้วนะครับที่พี่กบบอกว่าเลนอโปโครมาติกเนี่ยคือเลนที่ต้องแก้ความค่าสีจากตัวออปติกเองเนี่ยให้เหลือความค่าสีไม่เกิน1พิกเซลนะครับถ้านับกล้องปัจจวบก็ประมาณ3ไมครนกว่าๆตีว่า3ไมครเผื่ออนาคตไว้หน่อยนะครับถ้ามากกว่านี้มันจะเริ่มเห็นความค่าสีแล การแก้ความคลาดสีเนี่ยจะมีอยู่2แนวใหญ่ๆนะครับหคือแก้ด้วยออปติกล้วนๆนะครับคือออกแบบเลนส์แล้วก็ใช้วัสดุที่ให้ความคลาสีเหลือน้อยที่สุดนะฮะอย่างไซส์โอตสอันนี้ใช้วิธีการออกแบบออปติกเป็นหลัก ข้อดีคือคุณภาพของภาพเนี่ยจะดีมากๆนะครับไม่มีปัญหาทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอไม่ทำให้ Dynamic เรนจ์ของกล้องลดลงนะครับให้ความคมชัดกับรายละเอียดเล็กๆได้ดีมากและบริเวณโบเก้เ,เ,เนี่ยมันจะไม่เกิดวงสีขาวรอบวัตถุนะครับข้อเสียคือความคาดหลายอย่างเนี่ยมันต้องขยายขนาดชิ้นเลนด้านหน้ามันก็จะทำให้เลนมีขนาดใหญ่แล้วก็หนักแล้วก็แพงขึ้นด้วย 2ก็คือการแก้ด้วยออปติกและซอฟต์แวร์ผสมกันนะครับเป็นการแก้ความคลาดที่ออปติกในระดับหนึ่งก่อนแล้วก็ไปแก้ที่เหลือที่ทำยากๆมากๆหรือทำให้เลนมันแพงตัวมันใหญ่เนี่ยในซอฟต์แวร์ความคลาดที่แก้ในซอฟต์แวร์ส่วนมากก็จะเป็นพวกความคลาดสี d ดิสโซชันวิกเน e แล้วก็การเพิ่มความคมชัดให้กับาภาพที่มีรายละเอียดขนาดใหญ่ข้อดีคือทำให้เลนมันเล็กเบาราคาไม่แพงมากดูน่าใช้นะฮะ ข้อเสียนะครับการแก้หลายอย่างเนี่ยมันจะไปลดคุณภาพของภาพลงไปนิดหน่อยนะครับอย่างการแก้วิกเนตเนี่ยมันจะทำให้เราสูญเสียดนามิกเรนที่เราจะใช้ได้นะครับการแก้ดิสโซชันมันก็จะทำให้มุมภาพเนี่ยถูกครอบไปนะครับเพราะมันต้องไปตัดส่วนในการแก้ดิสโซชันด้วยในเลนมุมกว้างมากๆนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพมันทำไมไม่ค่อยกว้างวะอะไรเงี้ย เท่ากับเลนที่ที่แก้ด้วยออปติกนะครับอย่างเลน12มิลเนี่ยมุมแนวทะยางประมาณ122องศามันอาจจะเหลือแค่116องศาเมื่อแก้ดิส r t ชันไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้มุมภาพมันไม่กว้างอย่างที่เราไปซื้อมันมานะครับโบเก้อาจจะทิ้งรอยตัดของวัตถุแล้วก็ทิ้งวงสีขาวสีเทาเอาไว้นะฮะการแยกรายละเอียดเล็กๆทำได้ไม่ถึงกับดีมากนักนะครับแต่รายละเอียดใหญ่อันนี้ความคมชัดสูงมากไม่มีปัญหา บางทีเราอาจจะเห็นความโค้งความค่าสีในช่องมองภาพนะครับเพราะว่าไอ้เลนส์คอเลกชันมันไม่ได้ทํางานกับช่องมองภาพนะครับแต่ถ่ายออกมานี่ปกติทุกอย่างเพราะว่าเลนส์คอเลกชันมันทํางานบางทีถ่ายภาพนิ่งปกติแต่ว่าวิดีโอเนี่ยแบบทั้งโค้งทั้งค่าสีทั้งไรมาหมดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆนะครับราคาสูงๆหน่อยมันก็จะแก้ทั้งช่องมองภาพภาพนิ่งและว,วิดีโอนะครับ พอมันแก้ทั้งระบบเนี่ยมันก็จะมองไม่ออกแล้วส่วนมากเนี่ยการแก้ที่ซอฟต์แวร์จะใช้ในกล้อง m i r r o r er l e s s นะครับซึ่งจะมีทั้งแก้ใน raw ไปเลยนะครับเวลาเปิดลンコレชันใน a d o b e เนี่ยมันจะไม่เห็นนะฮะว่ามันจะมีให้แก้นะครับคือมันแก้ไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรกับไม่แก้ใน raw แต่แก้ใน jpeg นะครับอันนี้คือช่องมองภาพจะเห็นโค้งๆถ่ายออกมาปุ๊บม,มันตรงนะครับพอเปิดไฟล์ raw เนี่ยมันโค้งใหม่นะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า l e c t ชันมันมีให้ให้แก้ ขึ้นนมานะครับพี่โกย้ำอีกทีนะครับคือคุณภาพระดับอโปโโคมาติกเนี่ยคือคุณภาพที่มาจากออปติกนะครับไม่ได้รวมซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็จริงๆออปโโคมาติกเขาจะนับความค่าสีที่กลางภาพนะครับแต่ว่าในในการใช้งานจริงๆเนี่ยในมาตรฐานจริงๆเนี่ยเขาจะรวมไปถึงขอบภาพด้วยเราอาจจะเห็นคําว่าอโปโโคมาติกติดอยู่ที่เลนนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเช่ชื่อทางการค้านะครับ ีสมัยก่อนมันมีเลนส์ซิกมาอโปนะครับก็คือซีรีส์อ p โปนะครับเป็นชื่อทางการค้าไม่ได้หมายว่ามันจะมีคุณภาพระดับอโปโครมาติกคอลเลกชันแต่อย่างใดนะครับออบางอันก็จะเป็นแบบชื่ออนุกรมชื่อเลนชื่อยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาจริงคือมันมีน้อยมากนะครับที่เป็นอโปโครมาติกคอลเลกชัน โยเวนพวกแบรนด์ออปติกแข็งๆเลยนะครับซึ่งผมรับรองอยู่แค่3ยี่ห้อนะครับก็คือ Size Schneider แล้วก็ Rodenstock นะครับที่ถ้าเห็นว่าตีตาอ p p โปนี่คือแบบอ p p โปแน่ๆอ p p โป1 0 0เนะครับเชื่อถือได้เลยนะฮะแต่ถ้าไม่ใช่3แบรนด์นี้แล้วเห็นคำว่าอ p p โปเนี่ยก็ให้ดูผลทดสอบก่อนว่าเป็นอ p p โปจริงไหมน,นะครับในทางกับการเนี่ยหลายยี่ห้อก็ไม่ติดคำว่าอโปนะครับ คือไม่ใช้คำนี้เลยนะฮะแต่คุณภาพเนี่ยไปอยู่ในระดับโปรบางทีขึ้นไปถึงซ u เปอร์โปรคอมติกเลยก็ยังมีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลทดสอบนะครับพี่โก้จะพาไปดูในเว็บที่มีการทดสอบที่มาตรฐานแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับก็คือ Dxomark.com เราเข้ามาที่เว็บ Dxomark นะครับซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าเขาทดสอบ กล้องทดสอบอุปกรณ์ทดสอบเลนส์กันยังไงเนี่ยเราเข้าไปดูที่ how we test ได้นะครับแล้วก็เขาจะมะีด้านล่างนะครับในการทดสอบกล้องกับเลนส์นะครับเขาจะทดสอบอรายละเอียดด i s อ o r ชั่นวิกเน s s ความค่าสีอะไรพวกนี้ยนะครับค่าทีสต็อต่างๆก็ใช้ชาร์จมาตรฐาน,นไฟมาตรฐานบนรอรไฟล์แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการวัดวิเคราะห์ซึ่ง คิดว่าทำได้มากกว่านี้ก็ทำไม่ได้ทําเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็ต้องเชื่อเขาสิว่าเขาใช้อุปกรณ์และมาตรฐานในการทํางานสูงแล้วครับถ้าเราอยากดูผลการทดสอบเลนส์นะครับเราเข้ามาที่เลนส์ตัวนี้นะฮะก็ มาที่ซีฟูแลนดกิ้งก็งกได้นะครับสามารถดูข้อมูลได้ในทุกตัวแล้วเราอยากจะดูยี่ห้อไหนเราก็มาคลิกเอานะครับอดากดูเลนของนิคอนแคนนอนโซนี่สิกมาอะไรพวกนี้ก็คลิกกามนาได้บางยี่ห้ออาจจะไม่มีนะครับแต่เขาขึ้นไว้อย่างเช่นฟูจิฟีเนี่ยไม่มีนะฮะไลกาก็ไม่มีนะครับก็สมมติว่าผมดูมันทุกยี่ห้อเลยด้วยกันนะครับก็คือไม่ต้องติ๊อะไรมันก็จะขึ้นแลนกิ้งมาแบบนี้นะครับอานนี้เราเลือกตรงนี้ได้ครับคลิก chromatic a b e r r a t i o n นะครับมันจะทำการเรียงข้อมูลตามหัวข้อที่เราเลือกก็คือ Cromatic Aberration เรียนจากน้อยไปมากนะครับอย่างตอนนี้ Cromatic Aberration น้อยที่สุดนะครับก็คือ Nikon AF Micro 2 0อ m mm m f อ ED เนะครับเป็นเลนรุ่นเก่านะแล้วก็ลองมาเป็น Sony E50mm 1 8ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาเราซื้อเลนเนี่ยเราไม่ได้ดูที่ค r ม m a ต i ิอย่างเดียวนะครับ <laughs> <laughs> เราต้องดูอย่างอื่นด้วยเช่น sharpness นะครับ i o n w e a k n e t s Transmission, Chromatic a b อ r r a t i o n พวกนี้มันดูหมดนะครับส่วนสกอร์เนี่ยมจริงไม่ต้องดูก็ได้นะครับชั่มเน็ตจริงต้องดูว่าใช้กล้องตัวไหนด้วยนะครับมันมีรายละเอียดอยู่ซึ่งต้องไปศึกษานะครับแต่ว่าวันนี้เราจะดูที่ Chromatic a b อ r r a t i o n อย่างเดียวเลนที่ทดสอบนะครับตอนนี้โค a มาติกอเ r เ t ชันสูงสุดคือ33มานะครับซิกมา1224 f 4.5 e นะครับแล้วก็ สามสามสามนี่คือถือว่าโคตรพี่มหายเยอะเลยนะครับน้อยสุดก็คือ1นะครับแล้วก็ไล่มาเดี๋ยวเราลองมาดูทีละตัวถ้าเราอยากรู้ข้อมูลของเลนตัวไหนนะครับอย่างสมมุติว่าโอเคตัว F uh, f m i c r ค n น c คอนตัวนี้นะครับผมก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ก็กด c อนโทรลนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นรายละเอียดเกี่ยวกับเลนตัวนั้นมานเขาจะบอกไว้นะครับ ว่าจะทดสอบกับกล้องตัวไหนสมมุติว่าผมจะอันนี้สูงสุดก็จะเป็น D 8 0 0 e นะครับอันนี้ผลการทดสอบจะขึ้นกับกล้องที่ใช้ในการทดสอบด้วยเราอยากจะดูรายละเอียดก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ Measurement ตรงนี้นะครับจะมีค o m a าติกอ e เบเ t ชั่นเวลาดูดูตรงไหนครับแนะนำให้ดูที่โปรไฟล์ ตรงโปรไฟล์เนี่ยเราจะเห็นชัดนะครับตรงนี้คือเซนเตอร์ตรงกลางภาพนะครับแล้วก็ไล่ไปจนถึงขอบภาพที่100%อันนี้เซนเตอร์ที่ศูนย์นะครับตรงนี้คือระดับความค่าสี5นี่คือ,อ,อ5ไมครอนนะครับลบ5ก็คือลบ5้าไมครอนอยากดูตรงไหนก็คลิกเข้าไปนะครับอันนี้จะบอกเลยว่าที่ fill position นะครับเ3 93%บเอ,อนะครับค่าสีไป0.5นไมครอนนะครับ ตรงนี้ค่าสีไป2ไมครอนนะฮะอย่างนี้ที่สุดขอภาพเลยนะครับออค่าสีน้ำออสีแดงนะครับก็คือแดงกับฟ้ามันจะตรงข้ามกันนะครับก็คือจะเหลืองฟ้านะครับถ้ามาตรงนี้ก็จะออถ้ามาตรงนี้จะเหลืองแดงถ้ามาตรงนี้จะเหลืองฟ้านะครับตรงนี้ค่าสีไป4ไมครอนเพราะนั้นถ้าเราดูว่าตามหลักของ เลนโปโครมาติกนะครับกลางภาพไม่เกิน3ไมครอนนะครับ1พิกเซล3ไมครอนกว่ากว่าอันนี้ก็อยู่ในอยู่ในเกณฑ์นะครับ0นแต่ว่าขอบภาพเนี่ยก็4ไมครอนจริงๆก็เกินมาหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าค่าทดสอบตอนแรกก็บอกว่าครมาติกอะเบเรชันคือ1ไมครอนใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราดูเนี่ยรายละเอียดเข้ามาเราจะพบว่าที่ขอบภาพม,มันประมาณ4ไมครอนลองมาดูของคาวไซส์นะครับ ตัว aps sony หนึ่ง f 2เป็นเลนส์ที่พิกโกใช้อยู่นะครับอันนี้ทดสอบบน5 d s r นะครับ50ล้านพิกเซลสามารถทำกำลังแยกขยายได้41ล้านนะครับถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากดรอปไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองเอ่อ F number 2สองจุดนะครับการสื่อวิชั่นก็2.0คือ F2 เป๊ะเลย T-stop บด s สซอ t i o n 0.1%น้อยมากนะครับวิกเดทลบ1.5ึ่งกลางๆแล้วก็ Chromatic Aberration 2 m ม c ครนนะครับไปดูค่ารายละเอียดนะครับคอมมันติกการบูเดชันโอเคจะเห็นนะครับว่าความค่าสีสูงสุดนะครับจะอยู่ที่2.2นะครับประมาณนี้2.2นะฮะส่วนออ2อสีน้ำเงินนะครับสีแดงลบ0.5เพราะนั้นกลางภาพและขอบภาพเพราะนั้นเลนส์ตัวนี้เนี่ยคุณภาพอยู่ในอโปอคอมมันติก นะครับไม่เกิน3ไมครอนแม้ว่าจะใช้กับกล้อง50ล้านพิกเซลก็ตามนะครับตัวนี้ทำคุณภาพอื่นได้ดีหมดเลยนะสิ่งเดียวที่มันสิ่งเดียวที่มันทำไม่ได้คือออโต้โฟกัสที่เหลือดีหมดเลยนะเป็นเพอร์เฟกเลนตัวหนึ่งของโลกนี้เลยนะครับลองดูนิคอน z 5 0 m าม F1.8 นะครับตัวนี้ทำกำลังแยกขยายค่อนข้างดีนะครับเทสกับ Z7 นะาสี่สิบสองสี่สิบห้าล้านพิกเซลได้กำลังแยกขยายมาสามเจ็ดถือว่าทำได้ดีมากนะครับโคมาติกที่สตอปอะไรถือว่าทำได้ดีมากนะครับตัวนี้ลองดูการวัดค่าความค่าสีนะครับสูงสุดอยู่ที่ลบหนไมครอนนะครับก็ไม่ไม่เกิน3นะครับบวกลบ3ตัวนี้ห่างกันห่างกันไม่เกิน3นะครับง่ายๆอันนี้ก็1.3เหมือนกันเพราะนั้นเออถือว่า ความค่าสีมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอ p โปโครมาติกเหมือนกันนะฮเรามาดูเลน Canon กันบ้างน,นะครับ Canon RF Ranking สูงสุดตอนนี้เป็น RF 50 1.2นะครับตัวนี้ดีสุดอ่ะเรามาดูรายละเอียดซว่าเป็นยังไงบ้าง เทสบน USR นะครับมัน30กว่าล้านพิกเซลกำลังแยกขยายมาได้22นะครับถือว่าไม่ไม่ถึงกระสูงมากๆนะครับแต่ว่าถือว่าทำได้ดีคอมมิตีกับเบลเลชันอยู่ที่3ไมครนเราดูค่าการวัดนะครับจะเห็นว่าสูงสุดนะครับอยู่ที่ออ2องลบสองจไมครนะครับเกือบเกือบสาวเหมอือนกันถ้าเกินสานี่ก็จะเริ่มเห็นบน บนกล้องความละเอียดสูงแล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยยังอยู่ในอยู่ในเรน์บวกลบ3ไมครอนนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นอะโพรโครมาติกอะโปรโครมาติกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะโปรโครมาติกเหมือนกันลองดูไซส์แปดห้าหนึ่งจุดสี่นะครับโอตัสเทสบนห้าดีเล้านพิกเซลนะครับก็กำลังแยกขยายมา41ก็ถือว่าทำได้สูงมากนะครับเออลองดู ามาดูครมมาติกอเวเบเชันกันบ้างนะครับลองดูค่าความค่าสีนะครับอลองดูขอบภาพน,นะครับสูงสุดอยู่ที่ลบ1.6นะครับถือว่าน้อยมาก1.6อยู่2ก็ยังอยู่ในเอ่อเรนของความเป็นอโปโครมาติกนะครับคือไซส์ปกติก็ไม่หยุดหวังอยู่แล้วอาลองไปดูอะไรที่ไม่ใช้ไซส์บ้างนะครับลองมาดูเอ่เลนไรกาบ้างนะครับคือไรกาในไรกาเนี่ยมันไม่มีมันมีไรกาในพานา มาดูของ Panasonic นะครับคือไลก้าที่ใช้อยู่ในพานานะครับอยู่ในกล้องไม่ว่าจะมิลเลอร์เ s สหรือ,อ DSLR อะไรต่างๆก็ส่วนใหญ่มักจะลองดูฮะมักจะ made in j a p a n นะครับก็น่าจะทำโดยซิกมาคิดว่านะครับดาว่านะเอ่อโอเคลองดูอันนี้นะครับไลก้าอโปนะครับซัม i ิคอน SL คือจริงๆ ไม่ว่าจะไปอยู่ในแบรนด์ไหนเนี่ยคือถ้ามันตีตาไลกาอโปมันก็ต้องได้คุณภาพไลกาอโปนะครับโรงงานเขาต้องเซอร์ติฟายอยู่แล้วนะฮะอ่ลองดูค่าครมาติก้อปเปอรชันนะครับโปรไฟล์จะเห็นว่าไปไกลเลยนะฮนะอันนี้ขอภาพนะครับคาดไป4.5นะฮะบ,บวก4.5แดงอยู่ที่ลบ1.9นะฮะร,รวมกันก็ประมาณ6ไมครนะฮะ คือตัวนี้ค่าเป็น4.5ตัวนี้1.9ถ้าพูดถึงความต่างของอันนี้เนี่ยก็ล่อเข้าไป5 6.4ไมครอนนะครับ2พิกเซลกว่ากว่านะครับตังนี้คาดคาด,ค,ดคนเราฝั่งกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่าคุณภาพเราลองลีช่องรับแสงนิดนึงนะครับก็เหมือนเดิม <laughs> นะครับคือเป็น Apple ที่ไม่ได้ Apple นะครับนะครับ,นะรบก็ ก็เป็นอโปโคมาติที่ที่ความค่าสีกลางภาพเนี่ยอโปนะครับแต่ขอบภาพไม่อโปนะครับขอบภาพมันคาดเกิน3ไมครอนไปจริงๆควรจะทําคือหลักการของอโปโคมาติก็คือกลางภาพไม่เกินหนึ่งพิกเซลนะครับแต่นี้คือมันขอบกลางภาพจริงๆก็ดูจะไม่เกินนะครับเกือบ,เก,บเกินๆๆเกือบเกินนะครับแต่ขอบภาพเนี่ยเกินลองดูไลก้าดีจีน็อกทิทรอนมั่งนะครับ เป็นเลนความสว่างสูงนะฮะอ่ะตรงนี้ไปไกลเลยนะครับสีน้ำเงินที่ขอบภาพนี่คลาดมาถึงถึงลบ 10, 11 12ไมครอนนะครับมาไกลามากนะครับอันนี้ลบ10ไมครอนส่วนสีแดงนี่ไปบวกมานบวก7กว่ากว่าไมครอนเลยนะครับก็ความค่าสีขอบภาพสูงมาก7.5นะครับส่วนขอบภาพตรงนี้ลบ6 0 6นะครับ ไ,ไกลๆเลยครับความค่าสีแต่อันนี้ไม่ได้ไกลแบบยังถือว่ายังถือว่าโอเคนะครับเพราะมีไกลกว่านี้เยอะนะครับลองมาดูแบรนด์อื่นบ้างไหมนะครับเอาอะไรดีที่บอกว่าตัวเองมีอโปนะครับอ่ะลองมาดูเลนส์โซนีกันนะครับ so n ีไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นอโปนะครับแต่ว่าใช้ชิ้นเลนส์พิเศษเยอะนะฮะเออโอเคเลนส์โซนีที่ ความค่าสีต่ำๆนะครับแรงดกิ้งดีๆก็จะมีะ90 2.8มาโคนะครับเดี๋ยวเรามาดู85 1.4นะครับตัวแรกนะครับ90 2.8มาโครตัวนี้พี่โก้ใช้อยู่นะครับเทสบน A7R2 เรามาดูค่าที่วัดได้ค mm hmm. ุมาติก a อฟเฟกช่ดด mm hmm. นะครับโปรไฟล์ลองดูความค่าสีนะครับอันนี้ ความค่าสีสูงสุดไปอยู่ที่ตรงหกประมาณ60%ของของลัศมีนะครับจากการภาพไปขอภาพนะฮะอันนี้คาดไปบวก2.4ถึงลบประมาณ2.4น่าจะใกล้ๆกันนะครับเพราะฉะนั้นค่าสีเนี่ยความค่าสีถ้าสีเดียวเนี่ยครับไม่ไม่เกิน3ไมครอนแต่ว่าเนื่องจากว่ามันออกห่างกันนะครับลบ3 เบลบว่ากว่าก็เป็นลบว่ากว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นความค่าสีออกมานะครับตัวนี้ลองดูเป็น5 1.4GM นะครับตรงนี้แจ้งไว้ว่าที่3ไมครนเดี๋ยวมาดูกันว่าค่าที่วัดได้ครับก็ขอภาพนะฮะมันเกิดการอินเวอร์สนะครับตัวนี้ตรงนี้จะคาดน้ำเงินตรงนี้ไปคาดเหลืองนะครับตรงนี้คาดฟ้าตรงนี้ไปคาดแดงนะฮะดูขอภาพด้วยกัน ก็3ไมครนนะครับตรงนี้ตรงนี้นลบนนะครับห่างกันไปอยู่4.6ไมครนนะก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับไม่ถือว่าเยอะถือว่าโอเคอยู่แต่ว่าต้องโฟกัสให้ลงนะครับคืออันนี้เขาจะมีข้อแม้คือเขาโฟกัสบนแสงสีเขียวนะครับถ้าไปโฟกัสบนแสงสีน้าเงินหรือแสงสีแดงเนี่ยค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับแต่มันก็อยู่ในใน r ร n เนี้แหละครับ มาดูที่70 200กันบ้างจะเห็นว่าที่ระยะ70ทําได้ดีนะครับอ,อ๋อไม่ใช่อันนี้มาลบ5นะครับไปนู่นเลยครับประมาณลบ7ไมครอนเลยนะครับลบ7ไมครอนก็ถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะไม่ไม,ไม่มากที่สุดนะฮะถือว่าเริ่มเริ่มกลางๆนะครับไม่ถือ,ถอไม่ถือว่าเยอะมากกลางๆเมื่อเทียบกับว่า30คือเยอะนะครับที่200นี่คาดแดงไปเกือบประมาณ9ไมครอนได้ อยู่ว่าเยอะนะครับถ้าเป็นถ่ายด้วย A7 ถ้าถ่ายด้วย A7R4 ก็คาดไปประมาณ3พิกเซลนะครับมาดู1635 1635ก็ความค่าสีก็ไปริ้วเลยนะครับอันนี้ลบ10กว่าลบ11.4ไมครอนนะครับริ้วเลยที่16มิลนะครับ พอที่24น้อยลง28 35น้อยลงนะครับ35นี่ดีเลยนะครับแต่ว่าที่16นี่ 3, ความค่าสีไปไกลเลยลองดูเลนร้อย f 2.8 scf นะครับโอ้ไปริ้วเลยนะครับความค่าสีอ,อ๋อไม่ริ้วฮะมัน5มาไมครอนตรงนี้น่าจะวอน3ากกว่าอ่านะครับคุณภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับถือว่าทำได้ดีมาก เพราะว่านี่แค่3.3เท่านั้นเองลองดูตัวไซส์โซนี่นะครับไซส์โซนี่จะทำโดยโซนี่นะครับออกแบบผลิตอะไรต่างมันจะเป็นโซนี่โดยโดย,โดยไซส์เซอร์ติฟิเคทนะครับดังนั้นเอามาดูค่าที่วัดได้ ก็เยอะนะครับพี่โก้ใช้ยอยู่มันก็เยอะเราดีจริงๆริงนะค,คือคาดแดงไม่เท่าไหร่นะครับมันจะคาดเหลืองตัวนี้นะครับก็น้ําเงินเป็นลบนะครับก,ก็จะเป็นคาดจะเห็นเป็นสีเหลืองเหลืองมานะครับแล้วก็ถึงลบเจที่ขอภาพนะอันนี้2405ไปริ้วเลยนะครับ2ี่สร้อยห้ายี่นี่ลบยีไมครอนเยอะมากมากๆ ลองดู24-70นะครับส่วนใหญ่เลนถ้าเป็นซูมเนี่ยช่วงไวแองก็จะจะค่าสีสูงสุดนะครับมักจะอยู่ที่ตรงนั้นนะลองดู24อันนี้ก็รล้วเหมือนกันนะครับลบ16.5ไมครอนนะครับเน้นเลนก็โปรติโซนี่ความค่าสีจะจะค่อนข้างสูงนะครับเป็นส่วนใหญ่เวลาที่ดูผลทดสอบใน D X O แล้วนะครับ พี่โกชอบเข้ามาดูใน t h e d i ด t ท r e p i c t u r e com เพราะว่ามันจะถ่ายภาพให้เห็นภาพเทสชาร์ตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะนอกจากดูด้วยกราฟก็ยังดูด้วยตาได้นะครับอย่างนี้เนี่ย16.35 2.8เมื่อกี้เราจะเห็นแล้วว่าความค่าสีมันเล้วเลยใช่ไหมครับที่ 16mm f1 อ่อ uh, f2.8 นะครับอันนี้ทดสอบบน uh, a7r2 นะครับทีนี้เรามาดูว่าเฮ้ยไอ ที่เขาบอกเยอะๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับอันนี้เราจะเห็นเลยว่าแบบมันคาดออกมาแบบเยอะมากนะครับเป็นเขียวม่วงนะครับคาดออกมาเพราะฉะนั้นก็ก็ค่อนข้างจะไม่น่าผิดไปจากที่ d x เอบอกไว้นะครับเป็นการคอสเช็คอีกทีหนึ่งนะครับลองดู12-24-3.8 นี่ก็ขอภาพก็กคลั่งเหมือนกันนะครับแต่ยังดูดีกว่าตัว10 635นะครับลองดูไซส์ดีกว่านะครับ1 3 5 f2 นะครับมีวอสอันนี้คือตัวอโปซามนาะจะเห็นว่าแบบความค่าสีนี่ ไม่มีเลยครับไม่มีให้เห็นเลยคือคือมันมีครับแต่ว่ามันน้อยกว่า1นึ่พิกเซลเพราะนั้นเนี่ยภาพที่ออกมาคือมันไม่สามารถมันไม่สามารถมองเห็นความค่าสีได้ก็จะเป็นผลจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะลองดูอย่าง Sony 24ี่5รนะครับที่ความค่าสีไปริ้วเลยนะครับอันนี้เราก็จะเห็นภาพจริงก็คือแบบมันคลาดออกมาก็ริ้วจริงๆ ะครับคาดค่อนข้างเยอะถ้านะคาดแบบนี้เนี่ยคือมีระดับแบบ10พิกเซลอัพ u ะนะครับก็ถือว่าถือว่าเออ่กลางๆนะครับคือน้อยเนี่ยก็คือคือน้อยมากเนี่ยคือไม่เกิน3พิกเซลถือว่าโหสุดยอดนะครับเออ่ไม่เกิน5พิกเซล6พิกเซลนะครับเอ้ยไม่ใช่เข้ามาเลนะนี่ความค่าสีเท่าไหร่นะครับที่ที่จะบอกว่าน้อยมากเลย อย่างที่บอกไปนะครับคือ1%เอ้ย1พิกเซลหรือ3ไมครอนครับถือว่าน้อยอย่างตัวนี้มีวูรสนะครับไซอัปโอนซอนน่านะครับน,นี้คือไม่เห็นเลยเพราะว่ามันน้อยกว่าเอ่อ1พิกเซลนะครับแต่ว่าพอมันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับ 3, อ่อถ้าเป็นแบบ6ไมครนเอ้ยไม่ใช่อ6ไมคือถ้าเป็นแบบ6ไมครนนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่2พิกเซลนะครับก็นับไปเรื่อยๆแล้วแต่กล้องที่ใช้ด้วยนะครับ อีกเว็บหนึ่งที่เข้ามาดูได้นะครับก็คือ e p h o t o c e n e c o m นะฮะอันนี้ก็ดูไม่ยากนะครับแล้วก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะฮะแต่ว่าเทสไม่ได้ถึงขนาดหนักหน่วงแบบของ DxO นะครับอันนี้ก็ใช้กล้องเทสเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองดูอย่างจะมีจะมีค่อนข้างเยอะกว่าของ DxO นะครับลองดูฮะใครอยากเห็นแบบยี่ห้ออื่นๆบ้างอย่างของ f u j ิใช่ไหมครับเอ่อ นิคอนรุ่นใหม่นะครับ24แ20มิล1.8นะฮะอ่าลองดูอ่าซิกมานะครับนิคอน50 1.2อ่าล,ลองดู12 24นะครับอ่าโอเคอ่ะลองดูอันนี้เผื่อจะมีแบบผมคิดว่าหลายคนอยากดูไลกานะครับนะบแต่ก็ก,ก็ก็ดูได้นะครับแต่ว่าอย่าคิดเยอะนะครับ ลองมาดูเลนอย่างตัวของฟูจิบ้างนะครับในของ e p h o t o s c e n e จะมีนะครับแต่ไม่อย่างที่บอกไม่หนักหน่วงเท่ากับของ Dxo นะครับก็จะมีแ,แคตตาล็อกต่างๆนะฮะเราข้ามไปเลยนะไปดู performance กันครับอันนี้ MTF กาจะคิดทั้งภาพนะครับแต่อันนี้ที่เราจะดูก็คือตรง chromatic aberration น,นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะคิดเขาจะ บอกเป็นพิกเซลนะครับซึ่งเราต้องดูว่าเขาเทสบนกล้องอะไรนะครับอันนี้บน S10 นะครับก็คาดออกมาแค่ประมาณ0.2พิกเซลนะครับก็อันนี้มันของพูจิเนี่ยเขาจะมีการแก้โดยซอฟต์แวร์อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแก้ซอฟต์แวร์เนี่ยแต่ว่าพื้นฐานต้องแก้ด้วยออปติกก่อนนะครับแล้วไม่แก้ออปติกแลยไม่แก้ซอฟต์แวร์นี้ไม่รอดนะครับก็ มีการแก้ด้วยซอฟต์แวร์แล้วต้องพูดอย่างนี้นะครับหรือประมาณ0.2ไมครอนก็ถือว่าน้อยนะครับใครอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคูจิทำได้ขนาดไหนก็ไปแก้งไปเอาสติกเกอร์แปะคอนแทกนะครับแล้วเขาจะเห็นลองดูของ ลองดูของ GFX บ้างนะครับก็เป็น8 1 7 7 R นะฮะตัวนี้อ่าเราข้ามอ่าเรามาดูของ Fuji บ้างนะครับเป็น8 1 7 7 R WR นะครับเดี๋ยวข้ามไปที่ Performance เลยนะฮะมีพิกมันลายมันจะเยอะนะครับเป็น Mini Format ไม่ต้องไปตกใจนะครับนี่ต้องคำนวณกลับมาเป็นเอ่อมาเป็นเส้นต่อมิลลิเมตรก่อนนะครับอันนี้ลองดูความค่าสีนะฮะ 1พิกเซลเนี่ยเท่ากับประมาณ3.2มไมครอนนะครับตัวนี้ก็ไปประมาณ0.6-0.7ไมครอนที่ F1.7 กว้างสุดนะครับก็ถือว่า,อ,าอันนี้นะอันนี้รวมซอฟต์แวร์แล้วนะครับรวมซอฟต์แวร์แล้วเพราะฉะนั้นอ,อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเรารวมซอฟต์แวร์เนี่ยเราจะไม่ถือว่ามันเป็นอโปหรือไม่เป็นนะครับเพราะว่ามันรวมซอฟต์แวร์นะ อน,นี้เราน่าจะรู้จักเลนส์อโปโครมาติกกันแบบครบเครื่องกันแล้วนะครับเอ่อคราวหน้าคราวนี้เวลาหนึ่งสองสามนี้เราน่าจะรู้จักกับเลนส์อโปโครมาติกกันครบเครื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเห็นเลนส์อโปโครมาติกจะจะได้ดูว่ามันมันเป็นมันคืออะไร มันดียังไงนะครับ mm. ควรใช้มันหรือเปล่าแล้วจะดูผลทดสอบได้อย่างไรว่าตัวนี้คืออโปจริงไม่อโปจริงนะครับสำหรับแบรนด์อย่างไซส์ชไนเดอร์โรเดนส์ซ็อกอันนี้หายห่วงนะครับถ้าเห็นคำว่าโปนี้อโปแท้แน่ๆนะครับแล้วก็เป็นเลนที่น่าใช้มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอเลนอโปนะครับที่ราคาไม่แพงแล้วเป็นอโปแท้เนี่ยพี่โก้แน,นะนำเลยว่าให้แบบเป็นเป็น first priority คือตัวนี้แหละ นะครับที่ควรจะเลือกใช้ก่อนเลย